ไปไงอ่ะ อ๋อ ต้องเดินตามมันไปเหรอ ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่
อ๋อ มันจะมีพื้นไอ้นี่อยู่ใสกับไม่ใส
แต่ใส่หมดเลยนะตรงนั้นเนี่ย
เอา
ข้างหน้า
อะไรอะอะไรไงอะ <laughs> มันมีเป็นทึบๆด้วยนะคะ เมื่อกี้เราเห็นนะ
อาจจะต้องเหยียบไอ้แท่นข้างๆเฟเซอร์ไป
เห็นกูคาพีแล้ว วิชอ กูว่าอย่างนั้นแน่ๆเลย อย่างที่มึงว่าไว้นั่นแหละ
ยังไง
ขึ้นไปตรงไอ้
แล้วก็ต้องเดินตามไปให้ได้
หิวแล้วหิมอะไรล่ะ จะบ้าเหรอ มันจะไปได้ไงอ่ะ มึงเราต้องต่อแถวไหม เดี๋ยวบังกัน เออ เอ้ย <laughs> ถ้าเราต่อแถวเราอาจจะทำได้ก็ได้นะเว้ย
เออทำไม
<laughs> มันใช่วิธีนี้จริงเหรอ
ก้อนไปได้แค่ทางเดียวที่มันเหยียบได้
ก็นั่นน่ะดิ หรือมันต้องกระโดดวะ
น่ะเหยียบไปแล้วนะ
เฮ้ย
เห็นไหม
เฮ้ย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 ตาเอกเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยมึงโดดยังมึงโดดไปแล้วมึงแซงคิวกู
ก็มึงยืนอยู่นั่นน่ะ มัวแต่มองอะไรก็ไม่รู้ ไม่ไปสักที NamiFia NamiFia
แม่งเอ้ย
มึงมันต้องจึ๊บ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 ได้แน่นอน1,000,000%เออไม่ชอบเก่ง เก่งมากมึง สุดยอด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเก่งโหยนิดเดียวเอง
มันไม่โดดอ่ะซ้ายอ่ะ
นิดเดียวเอง
อุ้ย
เฮ้ยเขาต่อแถวกันอยู่ไอ้นี่ วิชอมึงเกือบแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น เฮ้ยดูไอ้นั่นดิ เฮ้ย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  ไอ้
ใช่ไหม
มันไหล ไหลเองกะระยะไม่
เฮ้ยน้อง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 
เร็ว
โอเคครับพี่ขอโทษค่ะ
โอ้
อย่ายืนติดได้ป่ะมึงกดดันถอยไปหน่อยเป็นระยะห่างหน่อยดี ทำไมวะมันทำไมนักหนาเฮ้ยตาเอกแม่งได้แล้วไอ้เชี่ยจริงด้วย
เห็นไหม
ขออย่ายอมแพ้
เดี๋ยวมา
อย่าอ่อนแอ
ไปสองคนแล้วนะ
กู บ้าเอ้ย
เขาเบียดล่ะ
มองไม่เห็นไง
เอาขาลอย
มึง แม่งยากว่ะ เฮ้ยวิโชไอ้เชี่ยมึงทำได้ไงวะ
มึงต้องโดดมาหน้ามึงจะได้ไม่ล่วงหลัง
หรอโดดไปหน้าๆเลยหรอ
เออแทบเออ
ทิกจากวิชอทิกจากวิชอพระเจ้าทิกไอ้ขำขำไอ้ขมำ <laughs> มึงมันจะหยุดยัง
หยุดอันดำหยุด
หยุดอันดำไอ้เฮียนี่เว้นวรรคได้เฮียมาก
หยุดอันดำอ่ะอันสุดท้าย
<laughs> เว้นวรรคเฮียมาก
โดด
โอเคสุด
เออนั่นแหละ
โหสุดยอดวิชอสุดยอดทิกมึงโคตรได้ใช่เลย